างสาวสโนดง วันนี้มาในรูปแบบใหม่ครับ นางเอกผู้นำทีมงานน้ำเพชรอเนกล่า
เออ
เชี่ยว ฮิฮิเชี่ยว
ฉันคือไอเท่งดงมีจุดประสงค์ให้ท่านคืนเพลงออกมาหน้าเวทีฉันอยากคืนนี้มีนามเพชรเอกมายืนหัวใจว่างเวงมายืนหัวใจว่างเวงมาร้องเพลงตามหาคู่ครอใครโดนตัวไม่กันเลยก็คนคนนั้นและก็ลูกหล่อเป็นไปตามชะตาจะต้องมองหาให้มาลวงหล่อจะไม่ก็ทำหน้างอไม่ใช่มาทำที่ก็ต้องหักคอไอ้เท่งหักคอไอ้เท่งหักคอไอ้เท่งหักคอหักคอไอ้เท่งหักคอหักคอไอ้เท่งหักคอหักคอไอ้เท่ง
โอ้โห เอาแล้วครับ ภารกิจออกตามหาเนื้อคู่ ใครโดนตัวไม่คันนี่คือเนื้อคู่ที่แท้จริง ใครจะจำได้นี่คือใคร โอ้โห ปีนี้ไม่บ้าก็ดังครับผู้ชมอ้าว